สวัสดีพสกนิกร ทั้งสามกลีบลำดวนและสลิ่มน้ำเหลือง ที่หลงเข้ามาฟังช่องกวีประชาชนกระวนประชาชี ช่องนี้อนุรักษ์สืบสานและต่อยอด ความเป็นไทยสมัยสุโขทัย ดังนั้นกูจะพูดแบบยุคพ่อขุนรามคำแหง ใครใคร่ฟังมึงก็ฟัง ใครใคร่ด่ามึงก็ด่าเลยกูปิดเม้นถมน้ำลายขึ้นฟ้าฟ้าไม่ได้ยินกับมึง น้ำลายหรือคำด่าที่มึงพ่นออกมาก็ย้อนใส่กระบาลมึงเอง ช่วงนี้คือซีรีส์ใหม่กูตั้งชื่อว่า ซีรีส์ช่องส่องเป็ด แควกแควกแควกกาบกาบกาบ เป็ดเป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุดในโลก เป็นสัตว์ที่กูชอบที่สุดในโลก ชอบมากกว่าหมาแมวควายเหี้ยยุงกระปอม ดังนั้นชื่อซีรีส์จึงมาลงตัวที่ชื่อนี้ เป็ดที่กูจะตามส่องบางทีก็กลายร่างเป็นเปรต กูจึงจะเรียกช่วงนี้อีกชื่อว่าช่องส่องเปรต เป็นเปรตที่อยู่ในมิติคู่ขนานมีแต่กูที่มองเห็น แล้วกูจะไม่ยอมเห็นคนเดียวอีกต่อไปแล้ว เปรตตัวแรกชื่อว่าอีเวนนี่ เปรตตัวที่สองชื่อว่าไอ้ป่วย เปรตตัวที่สามชื่อว่าไอ้เจ๊ง เปรตทั้งสามตัวนี้เป็นสลิ่มน้ำเหลือง หากินกับวัดวาพระอริยสงฆ์และบุรพกษัตริย์ เน้นพระเจ้าตากพระนเรศวรและราชวงศ์จักรี เน้นคนดังทุกยุคแม้แต่ฆาตกรบุญเพ็งหีบเหล็กก็ยังโดนเกาะกระแส เปรตป่วยจะไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแล้วเอามาเล่า สร้างเนื้อหาให้มีความจริงไว้ก่อน จากนั้นอีเปรตเวนนี่จะท่องบทที่เขียนไว้ ว่าตนเองมีตาทิพย์ประมาณทิพยจักขุญาณ มองเห็นสวรรค์นรกเมืองลับแลและผีสางทุกชนิด เป็นการสร้างเนื้อหาที่เป็นความเท็จ ใครที่หลงเข้าไปในช่องส่องเปรต จะเหมือนเข้าไปในร้านขายกระเป๋าหลุยที่เป็นของปลอม อาจจะมีตัวโชว์หน้าร้านที่เป็นของจริงเหมือนที่ไอ้เปรตป่วยมันทำ แต่พอเข้ามาในร้านแม่งของปลอมทั้งนั้น ส่วนการทำให้ทุกอย่างดูมีหลักการ ก็ต้องหาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาจับภาพให้คนเชื่อว่า สิ่งที่เปรตเวนี่สำรอกออกมานั้น มีสิ่งยืนยันรับรองว่ามีสสารพลังงานที่ตรวจจับได้ตามที่พูด ก็ให้เปรตเจ๊งมายืนถือเศษเหล็กโชว์ผีก้างปลา ควายในกะลาแลนด์ ก็ตื่นเต้นกันไม่ยอมไถนาเอาแต่ติดตามช่องส่องเปรต เรื่องเปรตมันโดนจริตควาย ดูไปจมปลักไป เพราะการหลอกคนที่แนบเนียนที่สุด คือเอาความจริงปนความเท็จ คนโง่ก็ดูไม่ออก โดนหลอกอยู่ร่ำไป ในตอนแรกของซีรีส์ช่องส่องเป็ดหรือช่องส่องเปรต กูมาแนะนำเปรตชื่อดัง3ตัว หลายคนคงจินตนาการหน้าตาไปแล้วว่าเหมือนคนนั้นคนนี้ กูบอกก่อนนะ ไม่เหมือนใครทั้งนั้น เพราะเปรตเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน ภาษาพระเรียกว่ามนุษย์สเปโต แม้สภาพที่คนทั่วไปมองเห็นจะดูเหมือนคน แต่ภายในแล้วได้กลายร่างเป็นเปรตไปแล้ว จะมีความหิวอยู่ตลอดเวลา เช่นหิวเงินอยากได้เงินอยากได้ยอดทำบุญอยากได้ยอดขาย หากทำการขายเครื่องรางของขลังก็จะหลอกใช้พระให้ปลุกเสกเหรียญของตัวเอง ว่าผ่านพิธีเทวาภิเษกหรือพุทธาภิเษกมาแล้ว เพราะมันหิวไง มันต้องได้มากขึ้นมากขึ้น แต่มันจะร้อนรุ่มอยู่ข้างใน ร้อนมากจนบางทีเปรตเวรนี่ สิวขึ้นรอบปาก ชุ่มไปด้วยแบคทีเรียเกิดหนองเน่ารอบปาก ทั้งที่อวดคนว่ารักษาศีลทำให้หน้าตาผ่องใส แต่ยายเกิดปรากฏการณ์สิวเห่อรอบปาก ฟันที่ยืนเหยินเพราะกรรมจากการโกหก แม้ไปดัดฟันมาแล้วก็เหมือนจะยื่นออกมาอีก เพราะโกหกหลอกคนแทบจะทุกวินาทีที่คนเข้ามาชมช่องส่องเปรต กูขอเน้นนะว่า สร้างกรรมทุกวินาที ยิ่งยอดคนดูเป็นล้านเป็นแสน กรรมที่เปรตเวรนี่สำรอกคำมุสาไว้ ก็จะย้อนปะทะเข้าที่ปากของนาง เวลาพูดจะพูดจาผิดผิดถูกถูก เหมือนขาดสติ สติไม่ครบ เป็นเปรตสามสลึง นอกจากหลอกพระแล้ว เปรตสามตัวนี้ ยังหลอกแม่ชีด้วย แม่ชีคนดังที่เพิ่งกลับสู่ธรรมชาติ กลายเป็นธุลี กลับสู่พื้นดินสู่พระแม่ธรณีพระแม่คงคา มีสำนักชีกลางกรุงมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็โดนเปรตป่วยและเปรตเจ๊งเอากล้องก้างปลามาขอทำรายการ สิ่งที่กล้องก้างปลาจับภาพได้ เปรตทั้งสองตัวเรียกว่าเทวดา แต่พอไปจับภาพที่วัดสุทัศน์ เปรตทั้งสองตัวเรียกว่าผีเปรต อีฮวก ตกลงมึงเอาค่าพลังงานแบบไหนมาบอกว่า อันนี้เทวดา อันนี้ผีเปรต ไอ้เตี้ยไอ้ตัวกินไก่สด แค่ EP แรกมึงก็เตี้ยลงเตี้ยลงสารวันแล้ว มึงแน่จริง มึงเอาใบรับรองขององค์การนาซามายืนยันสิ ว่าเขาใช้จับผีในทำเนียบขาวได้กี่ตัวแล้ว มึงดูหนังโกสบัสเตอร์มากไปเหรอไอ้เปรตป่วยไอ้เปรตเจ๊ง EP แรกมึงก็โกหกชาวโลกแล้ว แม่ชียอมปล่อยให้เข้ามาสำนัก เพราะเห็นมึงน่าเชื่อถือดูไม่มีพิษไม่มีภัย แต่นั้นก็สร้างตราบาปให้แม่ชีจนตาย ว่าได้ร่วมสังฆกรรมปล่อยสัตว์นรกผีเปรตให้มาโกหกมุสา โดยใช้สถานที่ของแม่ชีทำเรื่องอุบาทจันไร เทวดาพ่อมึงสิ ถ่ายภาพออกมาแล้วเต้นยึกยือยึกยือ เทวดาหรือสก๊อยหิวเหล้า อยู่นิ่งๆไม่เป็นหรือ กูอยากรู้นะ ถ้าเอากองขี้หมาแห้งมาต่อเป็นแท่งเป็นเสา มึงจะจับภาพเทวดาขี้หมาได้ไหม หลังจากแม่ชีกลับสู่ธรรมชาติ แม่ชีคงรู้แล้วนะ ว่าพวกมันเป็นเปรตในร่างคน กูไม่ตำหนิแม่ชีหรอก แต่แม่ชีเอง อาจกำลังตำหนิตัวเอง ที่หลงกลเชื่อคำพูดไอ้เปรตป่วย แม่ชีคงรู้นะ ว่าการทำให้คนหลงทาง มันบาปแค่ไหน ธรรมดาการเกิดเป็นคน ก็มีเรื่องให้หลงไหลห่างไกลจากความจริง มากมายสารพัด บางคนก็หลงความรักต้องโทรหาพี่อ้อยพี่ปอดให้ช่วยตบหน้าค้นหาสติ ไม่ก็โทรมาพุทธอกพุทธัง ให้พี่ต้นหอมกระทืบหน้าเพราะหลงผิดว่าแย่งผัวชาวบ้านได้ พี่ต้นหอมก็หลอกด่าอีพวกเมียน้อยที่อยากโทรมาอวดชัยชนะ อ้างแต่ว่าความรักเหนือสิ่งอื่นใดว่าสั้น ศาสนาเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนรู้ตัวว่าหลงอะไร แล้วจะได้รู้ตัวว่าเดินเป๋จะได้เดินตรงเป้าหมาย แต่แม่ชีก็ดันไปทำคลอดให้ช่องส่องเปรต เป็น EP ที่1ซะด้วย ให้คนที่เข้าไปดู 500,000 ครั้งได้เล่าขานว่า สำนักชีแห่งนี้มีเทวดามากมาย แต่พอสามเปรตไปบุกวัดท่านประธานหมายเลข8กลับเจอแต่เปรต ฆาตกรที่ยิงหัวท่านประธานเบอร์8นั้น ถามสลิ่มน้ำเหลืองก็ได้คำตอบว่ามี3คน โดนยิงเป้าไปแล้ว ถามสามกลีบลำดวนก็ได้คำตอบว่าคนที่ใส่แว่นดูดบุหรี่มีลูกหน้าเหมือนลิง กูก็ไม่รู้กูเกิดไม่ทัน ขนาดไอ้พวกเกิดทันยังไม่รู้เลย ยังมั่วยังงงกันจนบัดนี้ว่าใครฆ่าอาริยา ส่วนช่องส่องเปรตนั้น ได้ยืนยันออกทีวีว่า วัดนี้เป็นวัดที่เต็มไปด้วยเปรตมาสิงสถิตตามจุดต่างๆ มีทั้งเปรตไทยเปรตฝรั่งเปรตนานาชาติ แต่เดี๋ยวก่อนอีเปรตเวนนี่ มึงฟังกูนะอีเตี้ย วัดสุทัศน์มีพระสงฆ์จำพรรษา มีการไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน มีพระประธานศักดิ์สิทธิ์อัญเชิญมาจากเมืองเหนือ เป็นวัดของชนชั้นสูงอยู่ใกล้เสาชิงช้าอยู่ใกล้สวรรค์ และมีเครื่องหมายของพระอินทร์มึงกล้ามากนะที่บอกว่ามีผีเปรตอาศัยในวัดแถมเป็นผีเปรตฆาตกรบุญเพ็งด้วยหรือสำนักแม่ชีจะศักดิ์สิทธิ์กว่าสำนักสงฆ์ยายพวกเทวดาเลือกไปอยู่สำนักแม่ชีมากแท้ไอ้ห่านสนธิแย้ไอ้ห่านศรีสุวรรณจันไร มึงตายโหงไปแล้วเหรอคนที่สมควรฟ้องมึงไม่ฟ้องมัวแต่ไปตามล่าพศไพวันไอ้ควายอีเปรตเวรนี่มันดูหมิ่นว่าท่านประธานเบอร์8อาศัยอยู่กับเปรตมีหัวคิดกันบ้างไหม นี่แค่ EP แรกนะกูเปิดซีรีส์ช่วงงานศพแม่ชีนี่ล่ะอยากรู้นักไอ้เปรต3ตัวมันจะมาขอขมาไหม ที่ใช้แม่ชีเป็นบันไดนำเข้าสู่วงการต้มตุ๋นควาย EP หน้ากูจะมาเน้นวัดสุทัศน์ว่าเละตุ้มเป๊ะขนาดไหน โดนอีเปรตเวนนี่ใช้ศาลาการประเรียนสำรอกคำโกหกออกมายังไง เครื่องกูติดแล้วยาวแน่มึงอีเวนนี่หากกูตกนรกเพราะเล่าเรื่องของมึงกูก็จะลากพวกมึงไปกับกูด้วยถือว่าเป็นพุทธบูชาจากคนบาปอย่างกูละกันควายมันมีเขาแค่สองเขาแต่มีขนคลุมร่างกายนับล้านนับแสนเส้นมึงหลอกขนควายได้ยอดคนดูเป็นล้านแต่มึงหลอกเขาควายคมๆอย่างกูไม่ได้หรอกอีสันขวาน แล้วกูจะเปลี่ยนขนควายที่หลงเชื่อมึงให้กลายเป็นเขาควายแบบกูเจอกัน EP หน้านะสามกลีบลำดวนและสลิ่มน้ำเหลือง กินข้าวด้วยอย่าแดกแต่หญ้า